นี่พามาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ ของเขตภาคกลางนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอบางปะอินนะครับ เนี่ยก็จะมีทีมงานเดินตามรถเกี่ยวเยอะนะครับ เพราะว่า เขตนี้มีหนูเยอะนะครับนั่นตีแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ คนเกี่ยวข้าวก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าหนูเยอะนะครับ ทีมงานก็ตามเก็บหนูให้นะครับ หนูก็ราคาแพงนะครับ โลละ200นะครับ อันนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวของทีมงานวรพจน์นะครับ คันใหญ่มากนะครับ เป็น รถเกี่ยวขนาดใหญ่นะครับ สแตนเลสนะครับ พอดีเกี่ยวอยู่หลังบ้านนะครับ ก็เลยพาลูกออก มาดูนะครับขับรถมาเล่นนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ คนก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวข้าวออกนะครับ เพราะว่าฝนมันตกเยอะนะครับ หลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะเอาน้ำเข้านะครับ แต่ก่อนเอาน้ำเข้าก็จะมีรถมาย่ำตอซังให้มันล้มลงนะครับล่อน้ำเข้าแล้วเอารถปั่นใหญ่ปั่นนะครับ เขตนี้นะครับ ผลผลิตข้าวก็ถือว่า ดีมากนะครับ เขตนี้ดูจากข้าวที่ออกจากด้านบนลงไปในถังฟักข้าวนะครับ แถวนี้ก็ปกติเขาก็ทำกันไร่หนึ่งประมาณ1 เกวียนนะครับ ข้าวนาปรังนะครับ เขตนี้ถ้าน้ำมีก็ทำปีหนึ่ง3 ครั้งนะครับ นี่ก็เกือบหมดแปลงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นการตีหนูนะครับ ไปแล้วเละ โอ้เดินไปสำรวจแล้ว
จะเอาวะ
รอยสองรอยสุดท้ายนี่แหละครับ จะเป็นตอนตีหนูเพราะว่าหนูมันจะหนีเข้าไปอยู่ในข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวนั่นวิ่งออกแล้วครับวิ่งออกแล้ว ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทัน หนูหลบเข้าไปแล้วนะครับ
ไปไป พ่อดู พ่อดูเนี่ยนะ พ่อนั่งไม่ได้นั่งนะนั่งมันนั่งหลัง
นั่นนะครับตีแล้วนะครับตีแล้ว นี่ตีแล้ว เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย นี่ก็เสร็จแปลงนี้นะครับ 3ตัวนะครับที่ถืออยู่ในมือนะครับ